คลิปที่แล้วเราได้พาแม่นวยรถมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยของเราไปขึ้นรถไฟลงที่สุราษฎร์ธานี คลิปนี้เป็นการใช้เวลาว่างช่วงรอขึ้นรถไฟไปเที่ยวยังสถานที่ใกล้ๆกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งเป็นแหล่ง shopping ของเก่าของสะสมของวินเทจ เราไปกันที่ตึกแดงวินเทจจตุจักรจะมีอะไรให้เราได้ดูได้ชมกันบ้าง ติดตามชมไปด้วยกันในช่องไอ้น้ำสไตล์คนสวนหนีเที่ยวค่ะเที่ยวของเรา เที่ยวสุดท้าย
มวย มวยมวยกู
<laughs> สามสิบเก้านะคะ สี่ทุ่มห้าสิบ ยังเหลือเวลาอีกยาวไกล
ล็อกเกอร์ฝากของสัมภาระก่อนได้ครับ หากใคร
อยู่ชั้น จีนะคะ
ของเยอะแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะเดินทาง
ในระหว่างที่แบบว่า เรายังไม่ทันได้ขึ้นรถอะไรเงี้ยเราก็แบบจะไปเที่ยวข้างนอก
อืม
ใกล้ๆก็คือจตุจักร
อืม
อันนี้คือ เราจะไปที่ ตึกแดงวินเทจจตุจักรนะคะ ปิดสองทุ่ม ดูซิเส้นทาง เลือกเป็นเดินนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ด นาที มองเห็นปะ ตึกแดงอยู่แค่ตรงนั้นเอง แต่เราต้องเดิน ไปตามทางนี้
ไกลอยู่นะ
<laughs> ข้ามน้ำ โอเค
ได้ไหม
เฮ้ย ได้ feel แบบเดิน
เฮ้ยระวังโดนโทษ ดูด้วย
feel แบบ
เออ
ทางรถไฟ
A few moments later.
ถึงแล้วนะ ตึกแดง
นี่เหรอ
อย่า แดง แดงอยู่นั่นน่ะ
ในขอบขอบ
<laughs> วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเปิด สิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม เหมือนไม่มีวันหยุดนะ อันนี้คือ
อืม
สภาพคนเดิน
สองกิโล
ไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึง ถ้าถ้าแบบระดับประมาณกิโลครึ่ง แต่อันนี้เราเดินอ้อมนิดนึงประมาณกิโลเก้า อืม ระหว่างที่นั่งพักนะคะ เราก็คิดกันเล่นๆว่า ชั้นหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของที่แบบหนักๆ ยกขึ้นชั้นบนไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม เนี่ย อันเนี้ยก็คือปิ่นโตกี่ชั้นอ่ะตัวเองนับหน่อย
โอ้ <laughs>
ประมาณยี่สิบชั้นนะ
ใกล้เคียง
ยี่สิบถึงยี่สิบกว่าได้เลย อันนี้ หลายหลายเขาเรียกว่าหลายนะ
ครอบครัวใหญ่
เออ แล้วก็เนี่ยตู้หนักๆพวกเนี้ย
หิ้วทีกินทั้งตระกูล
รูปปั้นเรซินอะไรเนี่ย บางอันก็อยู่ข้างนอกนะ ไม่น่าจะแบบขนส่งยาก ขึ้นยาก ข้างบนก็น่าจะเป็นของเบาๆ เสื้อผงเสื้อผ้านี่เห็นว่าอยู่ชั้นสี่ อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวแวะเดี๋ยวเดินต่อ
อืมอืม โอเค ทุกคนเราสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมคำว่าวินเทจที่นี่ถึงเป็นตัว W ทำไมไม่ใช่ตัว V เดี๋ยวเราไปหาคนที่รู้กัน ทำไมวินเทจถึงเป็นตัว W ไม่ใช่ตัว V
ไม่
เอาเหรออ๋อเพราะว่าปกติคำว่าวินเทจที่แปลว่าของโบราณอะไรเนี้ยมันจะตัว
ครับครับ
V
ครับ
ก็เลยสงสัย
แล้วก็เขาเขาก็ใช้เป็นสัญลักษณ์เสื้ออะไรอย่างนี้ด้วยครับ
มาตั้งนาน ไม่ยังไม่รู้ที่มาใช่ไหมว่าทำไม <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบครับ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันนะคะ เราจะไปดูว่าชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เนี่ย ของมันจะยิ่งเบาลงเรื่อยๆหรือเปล่า โอ้
Oh no!
ชั้นสองก็ของหนักนะคุณดู
เสื้อผ้าก็อยู่ชั้นสี่เหรอ
ใช่ จะขึ้นไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยลงไปไปชั้นสามกัน นี่ เรามาชั้นสามเป็นเสื้อผ้ามาดูอันนี้กัน สะดุดตา
ตอนแรกมันไม่ใช่ มันเป็น BangsueJunction
ฮะ
เขาเพิ่งมาเปลี่ยน
บางซื่ออะไรนะ
BangsueJunction
จัง อ๋อ
ก็ภาษาอีสานไง
จังสั้น จังสั้นจังซี่จังสั้นน่ะเหรอ
เออ เออ
โอ้ วินเทจนี่ใช้มาแต่อะไรคะ
วินเทจเพิ่งมาใช้ตอนที่พี่นั่นอยู่ พี่กั้ง
กี่ปีอะ
เจ็ดเข้าปีที่เจ็ดแล้ว
ก่อนโควิดใช่ไหมคะ
อืม
แล้วจริงๆอะวินเทจมันตัว
ก่อนโควิดนิดเดียว
V
ฮะ
จริงๆเขาว่าวินเทจมันต้องตัว V แต่ทำไมเป็น
เออแต่ว่าทีนี้ว่า
W ก็ไม่รู้ หรือว่าชื่อเจ้าของ
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าวินเทจมันเขาก็บอกกันหมดแหละว่ามันผิด
ใช่ หรือว่าเขาไม่รู้ว่ามันผิด
ใช่
<laughs> ก็แบบสงสัย
มันมันตอนแรกมันก็เป็นอะไรนะ ดีดี DDmall
ดีดีมอใช่ไหมคะ
ตอนแรกก่อนดีดี mall แล้วก็มา BangsueJunction แล้วก็มาเนี่ยเพราะคน
อ๋อเปลี่ยนจากสามชื่อ
คนส่วนมากคนจะเรียก เป็นตึกแดงตึกแดงหมดแล้วก็เห็นสีขาวสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
ตึกแดงอย่างเดียวใช่ อ๋อ
ฝรั่งนะฝรั่งกับคนจีนอะไรเขาเขามองรูปลักษณ์เออ
ผมก็ได้ยินว่าตึกแดงตึกแดง
มันก็
มันเรียกง่ายไง
ชื่อภาษาไทยก็ตึกแดงที่เห็นติดกัน แต่ว่าพอเป็นวินเทจหนูก็
เออ
เอ๊ะ
ก็ของขายในนี้มันเป็นของเก่าทั้งหมดไงมันก็เลยเป็นแนววินเทจไปเลย
ใช่ใช่วินเทจใช่ นี่เลย สายเดินทาง
อืม
แคมปิ้ง นะ มีเสื้อกันฝนแบบเต็มตัว มีเป้เดินป่าด้วยนะ ละลานตาไหมคะ เห็นม้าไหมนั่น
อืม
ยูนิคอร์นสีม่วง ยูนิคอร์น
คือจะขึ้นไปข้างบนอีกขึ้นตรงไหน
ไปขึ้นอ่ะฮะไป
เดินตรงไหน
นี่แหละ
แบบ
อันนี้คือชั้นสาม เรากำลังจะไปชั้นสี่ นี่กล้องเต็ง มือสอง <laughs> กล้องฟิล์มเปล่า
ดิจิตอล
อันนี้ดิจิตอล ว้าว สายกล้องต้องมาตรงนี้ฮะ มีทั้งกล้อง มีทั้งเลน มีทั้งสายคล้อง
สายกล้อง
เออ ใช่ สายสะพาย
โอเค
ฝาครอบก็มี ใครทำฝาครอบหาย นี่ มีฮะ <laughs> เมื่อก่อนทำหายอยู่บ่อยๆ <laughs> ปะ ขึ้นชั้นสี่กัน ลดราคาด้วยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไป
ใช่ เครื่องประดับเสื้อผ้ารองเท้า มือสอง มือสอง สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ แบนเนอร์หนังเก่า อืม
อยากได้ลายอุลตร้าแมน
<laughs> ดูมีมาไหม ลองดูเล่นๆเฉยๆ เคยเล่นไหมเนี่ย เคยเล่นปะ เคยเล่นปะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ชั้น ห้า ซ้ายก็ โอ้ เท่าตัวจริงเลยนะ ด็อกเตอร์สเตรงอะ คนเหล็ก พีเดเตอร์ ด็อกเตอร์สเตน อันนี้เท่าตัวจริงเลยนะเต็ง แกนดาฟ แกนดาฟกับม้าสีขาว อควาแมน อควาแมนเหมือนมาก อควาแมนเหมือนมาก เออ ครึ่งตัวแบบครึ่งตัว ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ
สึกง่วงนอน
รู้สึกแสบตา
แสบตาด้วย
เออ เพราะว่า อือหือ อือหือ ต่อไปเป็นชั้นหกเนาะ หก คือ พอเดินมาถึงชั้น ชั้นห้าแบบรู้สึกแสบตา เพราะว่าแต่ละร้านคือจัดเต็มเรื่องความสว่างมาก
ลงลิฟต์ไหมเดี๋ยว มีอะไรกินบ้างแค่นี้เห็นว่าเป็นศูนย์อาหารเหรอ
ใช่ มั้ง
ไหนอ่ะ
โซนนู้นปะ
อืมอืม โดนไกลเลย
อืม ตรงนี้ดู soft ไปเลยอะ แสงตรงนี้ soft มากเลย ด้วยด้วยความที่มันเป็นอะไรนะ ด้วยความที่แสงตรงนี้มันเป็นสีเหลือง
อืม
แสงไวเอ่อ warm white มันสบายตากว่าสีขาวนะ อ่า
โดนแน่โดนแน่
ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นหกของตึกแดง
บ่าวอยู่นี่ครับ
วินเทจนะคะ ได้กลิ่นลอยมาละ คุณโอรู้สึกไงคะ เมื่อกี้แสบตาอยู่ดีๆ
ตาลุกวาว เพราะอะไร
<laughs> เรื่องกินนี่เข้าตาลุกวาวเลยนะ
ไม่เพราะหิวนี่ไงอาหารข้าง
<laughs> อ่ะ แล้วเราก็มานั่งกันที่โต๊ะ คุณโอได้อะไรทานคะ
ข้าวยำหมูกรอบ
ยำหมูกรอบหน้าตาเหมือน เอ่อ เคนตักกี้ชิคเก้นใน <laughs> แต่ว่าเป็นหมูนะ
อืม
ราคา
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ราคา
น้ำขวดเท่าไหร่คะ
สิบบาท
สิบบาท อันนี้มาตรฐาน แต่อันเนี้ย
ราคากรุงเทพ
ราคา ไม่เรารู้ว่าตรงเนี้ย ค่าเช่าที่ก็พอสมควรอยู่ เข้าใจเนาะ
ตามนั้น <laughs>
หิว กินเลยค่ะ อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วเนาะ
พอประทังพอประทัง
อิ่มแล้ว พอทางไม่ถึงกับอิ่มมากหรอ อ่ะ ไป คอยเหรอ โอ้
ตลาดวินเทจตึกแดงจตุจักร
อ่า ม้าขาวเห็นม้าขาว รู้สึกถึงความขลังไหมคะ รู้สึกถึงความขลังไหม
อ๋อนี่ห้องน้ำเหรอ
ใช่ อันนี้หมวก ข้าราชการ เดี๋ยว ซื้อเก่าโบราณ
ของเขาที่ไหน
อื
เราใจ
ม อันนี้
ใช้บริการมาอย่าให้เขา
อย่าบอกนะว่าฝนตกพี่โอ
เออนั่นเลย อยู่แล้วมั้ง
เขายืนรอ เขายืนรอมารับหรือยืนรอฝนหยุดก็ไม่รู้ อันนี้คือเราลงมา ชั้นหนึ่งแล้วจ้า ใช่ไหม ฝนตกใช่ไหม หยุดแล้ว ฝนเพิ่ง เพิ่งหยุดมั้ง แบบไอร้อนออกมาเลยเนี่ย
บัตร
อืม นักรบบน
แกเรียเตอร์
มีขาวกวางแพ้ปะ
ใช่
และนี่ก็คือบรรยากาศ
โอ้เปียกเลยนะเนี่ย ช่างเลย มองไม่เห็นนะ
เอ๊ะ ทำไมหัวเปียกๆ
เออข้ามข้ามข้ามไฟแดงฝั่งนี้นะ
<laughs> พี่ข้าไว้เนี่ย ทางเข้าประตูหนึ่งนะคะ
Please wear a mask.
เราจะเลี้ยวขวา ป่ะ ถ้าไปถ้าไปนี่ก็คือไป
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า อืม ตรงนี้มีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ตู้กดเงินสด <laughs> ตู้กาแฟอัตโนมัตินะคะ
ขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบนาที นี่เราก็มานั่ง มื้อค่ำของวันนี้แล้วก็เตรียมตัวเตรียมจัดแจง สัมสัมภาระเตรียมขึ้นรถ อืมนี่เราก็ บรรยากาศรอบๆก็โอ้โหคนเต็มเลย
คนเยอะกว่าตอน
เยอะกว่าตอนเรามาถึงนี้ เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่รถมันจะออกบ่ายออกเย็นไง
เยอะกว่าช่วงเช้า
เย็นแล้วก็ค่ำ อืม
ส่วนใหญ่นั่งรถไฟก็คือแบบ
ใช่
นอนนอนเลยอ่ะ
อืม ใช่
อืม อ่ะ อันนี้มือสุดท้ายละ เดี๋ยว
โอเค
เตรียมตัวไปนั่งย่อย
อืม ไป
และนี่ก็คือทั้งหมดของการไปเดินตึกแดงวินเทจจตุจักรของเราในช่วงที่เรารอขึ้นรถไฟนะคะ เราไปเดินดูสินค้านำบรรยากาศร้านค้าของเก่าของสะสมของวินเทจที่ตึกแดงวินเทจจตุจักรมาให้ชมนะคะ สำหรับใครที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับการนำรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วของเรานะคะ คลิปพารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟครั้งแรกของแม่หน่วย ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องไอ้น้ำสไตล์คนสวนหนีเที่ยว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ